เหตุการณ์ล่าสุดทุกคนก็คงรู้ดีว่าว่ามันเป็นความผิดพลาดของตัวตัวเราเองจริงๆ อยากบวชให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ติ๊นา ศุภนาฎ เปิดใจก่อนบวช สะอื้นเจอคอมเมนต์ไล่ไปตาย ทำเกือบคิดสั้น หลังจากที่ตัดสินใจจะบวชในวันที่ สอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยจะโกนผมและบวชเป็นเวลา สิบสี่ วัน ที่วัดศรีบุญเรือง ติ๊นา ศุภนาฎ จิตตลีลา ได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ถึงสาเหตุในการตัดสินใจบวชในครั้งนี้ ยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาเจอดราม่าค่อนข้างหนัก และที่เพิ่งได้บวชก็เพิ่งเคลียร์งานหมด ยืนยันไม่ได้บวชหนีดราม่า เผยจุดดิ่งในชีวิตกับคอมเมนต์แย่ๆไล่ให้ไปตาย ซึ่งงานนี้สาวติ๊นาได้บอกไว้ว่าบวชที่วัดศรีบุญเรืองเราเป็นลูกศิษย์วัดนี้เลยนับถือหลวงพ่อเณร เคารพเหมือนพ่อคนหนึ่ง คือท่านทักเราแบบถ้ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง อย่างที่พ่อแม่เสียปลายเดือน ท่านจะทักมาต้นเดือนว่าใช้เงินให้ระมัดระวัง เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร ท่านทักมาเพื่อจะให้เราเข้าไปหาท่าน แต่ด้วยความเป็นเด็กก็เที่ยวเล่นอยู่ ก็ไม่ได้เข้าไป พอปลายเดือนพ่อแม่เสียชีวิต ท่านก็มาเฉลยว่าพยายามเตือนแล้วนะ เป็นเรื่องที่จำฝังใจ และตอนแรกตั้งใจจะบวชหนึ่งอาทิตย์ แต่พ่อเณรบอกให้บวชสองอาทิตย์ เราเลยบอกจัดไป และที่ตัดสินใจบวชต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ที่ผิดพลาดจากตัวเราเอง ติ๊นาอยากจะเป็นคนในเวอร์ชั่นใหม่ และมีสติมากกว่าเดิม การที่เราบวชครั้งนี้อยากบวชให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย เหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเหตุการณ์ล่าสุดมันเหมือนเป็นการเตือนว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีสติ ประมาทอีกครั้งชีวิตคุณสำคัญมากนะ ขอเป็นกำลังใจ และขออนุโมทนาบุญให้กับสาวติ๊นา ศุภนาฎอีกครั้งด้วยค่ะ มั่นใจค่ะว่าหลังจากบวชเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีสติมากขึ้นอย่างแน่นอน ขอขอบคุณติ๊นา ศุภนาฎ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ